ยังไม่ทับอีก
เอา
อย่าจับ อย่าจับ ห้ามจับ เฮ้ย เถาวัลย์ชนะอีกแล้วคร
สามขอังขอของแม่เลยนะ
บ <laughs> เป็นไงบ้าง สนุกกันไหมคะ อ่าเถาวัลย์สนุกไหม
สนุก
ไหนตอบตอบ
ไหม
ตอบท่านผู้ชมด้วย
ไหน
ตอบท่านผู้ชมด้วย
ท่านผู้ชมสนทนา
<laughs> สนุกไหม
สนุก
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไหนไหนใช้ใช้พลังจากตรงไหนบ้าง ใช้พลังจากตรงไหนบ้าง จากอกเหรอ ไหนดูซิชนะกี่อัน
ไม่ได้นี่หัวใจ
<laughs> นั่นหัวใจ โอ้ใช้หัวใจชนะ
เอเทนเพนดี้ วันนี้ขอเสนอตอนเป่ากบ
นั้นถามวันทำอะไรครับ
ปั้นปั้น ปั้นดูแม่ได้
ปันให้สู้แม่ได้
นี่คนละท่านี้เลย แม่คนละท่านี้นี่แหละ
โอเค
นี่นี่
มา
มันเป็นตาตก
<laughs> มันจะตกออกมาเลย
แม่นำทับ
โอ้โหโดนทับแล้ว
ขอหน่อยนะ
โอ้โห ขอหน่อยนะ
ขอหน่อย จะร้องไห้
แม่แพ้ แม่แพ้
จะร้องไห้
<laughs> อย่าร้องไห้ ร้องไม่ได้เหรอ แม่แพ้อะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่แม่กลายเป็นถังบริสีไง
โอ้เดี๋ยวแม่กลายเป็นสัมภเวสี <laughs> เอามา รถถังมา อ่ะ โอ้สองทีเลย นี่ เฮ้ย รถถังทับเฉย
ขอ ขอ
<laughs> เออแพ้อีกแล้
จะร้องไห้จะร้องไห้แม่แม่แม่ถ้าใครถ้าใครแพ้เราร้องไห้มันก็เริ่มใหม่ได้
ว อ๋อ แพ้อย่าร้องไห้ เดี๋ยวก็เริ่มใหม่ได้ อ่ะ โอเค มา มามามา
เหมือนเหมือนพ่อบอกอะถ้าแพ้อย่าร้องไห้
อ่ะ อ๋อ ถ้าแพ้อย่าร้องไห้ มา อุ้ย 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 ไปไกลแท้ อ่ะ โอ้โห
อันแรกเลยดิ
อ๋อ โอ้โห ให้เป่าสองทีแล้วยังไม่ทับเลย โอ้ยสามแล้ว อุ้ยยังไม่ทับเลย เฮ้ยทับเฉยทุกคน
ขอหน่อยขอหน่อย
โอ้เถาวัลย์กินหลายอันมากไหนโชว์ดิโชว์ดิโชว์ที่เถาวัลย์กินแม่ดิ โอ้เยอะมาก <laughs> อันนี้
แม่แม่
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้กองกลาง อันนี้ของแม่อยู่นี่ ของแม่มีแค่นี้เอง
จะไม่เลย
<laughs> ที่ ที่ยึดเถาวัลย์มาไหน โอ้โห โอ้โหโคตรเก่งอ่ะ นี่แม่แม่ยึดรถถังเถาวัลย์มาได้คันหนึ่ง <laughs> เอามามาต่อต่อ
คันคันนี้อันแม่มาคันนี้
โอเคมา
แม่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 เป็นรถถังเหมือนทวัน
อันนี้หลบ อันนี้หลบ โอเคมา
แม่แม่เป็นรถแม่เป็นรถตุกตุก
โอเค แม่เป็นรถตุกๆมา
คันคันคันเป็นกระตุกตุก
<laughs> มา
คันคันเป็นควายตาถูกกับแม่
เอออ่า ได้มา อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
หลายทีเลย หลายทีเลย
น้ำมันของถาวัน
ก็มันอยู่ข้างแม่อะ <laughs> อุ้ย อุ้ย โอ้ย ยังไม่ทับอีกเหรอ
ฉันเอา
อุ้ย ยังไม่ทับอีกอ่ะ <laughs> อ่ะ <laughs>
มาชนกัน <laughs> เอา มาใหม่นี่
นั่นน่ะสิ มาไกลแท้
มามาตรงเนี้ย
มาไกลเกิน
ตด ตด
อือหือ
อุ้ยมาเป็นตอนนี้แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นต่อได้เลย
ฉันหนักวอมังโกมา ฉันขอวงกลมหน่อยได้ไหม
ได้ ได้ ได้ครับ
เนี่ย เอาเอาท่าแบบนี้เลยนี่แหละ
น่ะ
นี่ อุ้ย
ว้าว
โอ้โห
ล่วงมาไกลมาก
แต่ว่า เขาว่าน่ะ ทำทำแบบเนี้ยแล้วส่วนก็ลวงไปนี้แล้วแล้วมันก็แปลงร่างด้วยด้วยนะตอนน่ะ
อืม หรอแปลงร่างได้ด้วย
แปลงร่างเป็นวงกลมแบบแม่เนี่ย มันมันเด้งแบบวงกลมเนี่ย
อ้าว
มันเด้งข้างๆแบบวงกลมอุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย เปลี่ยนท่า อุ้ย อีกแล้ว หลุดมาข้างเขาวันนี้ ไม่ใช่หลุดมาข้างแม่นะท่านผู้ชม
<laughs> อ้าวมา อย่างนั้นเหรอครับเถาวัลย์
แม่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 ต้องมาผังเนี้ย
อ่ะเถาวัลย์ทำให้เสร็จก่อน
แม่แม่ต้องมาผังนี้ถึงแม่จะเห็นตัวเอง
อ่ะ อ่ะโอเค ไม่ได้เห็นแล้ว อ่ะเถาวัลย์เถาวัลย์เถาวัลย์ปั้นเสร็จยัง รออยู่เนี่ย
จัง
นานมาก
นี่แหละเอาท่าแบบนี้แหละ
โอเค โอเค มา
เพื่อนเพื่อนก็เต้นเพื่อนก็เต้น แล้วมาทำเพื่อนก็เต้น แม่แม่แม่ไปฝั่งเดิมดิของแม่
อ่ะ เราฝั่งเดิม อ่ะ คลิปยาวมาก
เพื่อนแปลงร่างด้วยเพื่อนแปลงร่าง
อ่ะ
นี่
โอเคมาพร้อมยัง
อ่ะ เอา
Are you ready?
เจ็ด
Three, two, one, go. ยังไม่ทับอีก
เอา
อย่าจับ อย่าจับ ห้ามจับ เฮ้ย เถาวัลย์ชนะอีกแล้วคร
สามคนัขอของแม่เลยนะ
บ <laughs> เป็นไงบ้าง สนุกกันไหมคะ อ่ะเถาวัลย์สนุกไหม
สนุก
ไหนตอบตอบ
ไหม
ตอบท่านผู้ชมด้วย
ไหน
ตอบท่านผู้ชมด้วย
ท่านผู้ชมสนทนา
<laughs> สนุกไหม
สนุก
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไหนไหนใช้ใช้พลังจากตรงไหนบ้าง ใช้พลังจากตรงไหนบ้าง จากอกเหรอ จากไหนอีก กำลังแขน เป่ากบเนี่ยนะ ใช้กำลังแขน ใช้พลังจากจากปอดใช่ไหม แรงเป่าใช่ไหม แล้วก็ใช้สายตา ใช้อะไรอีก ใช้อะไรอีก ใช้ท้องไหม ใช้ลมปราณจากท้องด้วยใช่ไหม โอ้โห ไหนดูซิชนะกี่อัน
ไม่ใช่นี่หัวใจ
เอานั่นหัวใจ โอ้ใช้หัวใจชนะ ไหนดูซิชนะกี่อันชนะกี่อันอันเอามานับเอามานับเอามานับกี่อันกี่อันใช้สมองด้วยโอเคไหนได้กี่อันนับ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้โหแปดอันอันอันนับของแม่ซิของแม่ได้ของแม่ชนะถาวรกี่อันของแม่ชนะถาวรกี่อันอันนับหน่อย
อ่ะ แม่น้อยหน่อย
มี มีรถถังหนึ่งคันด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
กี่อัน
ห้า
โอ้ห้าอันโอ
มันได้เร็วกว่า
้ ได้เยอะกว่ากี่อัน
ได้เยอะของแม่
ได้เยอะกว่ากี่อันอ่ะชูเลขแปดชูเลขแปดชูนิ้วแปดนิ้วอ่าแปดนิ้วนะแปดนิ้วนะอ่าแม่มีห้าอ่ะชนะกี่อันแปดลบห้าเหลือเอาลบห้าลบห้าอ้าวเหลือกี่อัน
แปดอัน
สาม
สามอัน
โอ้โหชนะแม่ไปกี่อันนะ
สามอัน
โอ้เก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเย้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แล้วเพื่อนมาเฮ้ยยังไม่หมดเลยยังไม่หมดตรงนู้น
<laughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อเดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อบ๊ายบาย
ตั้งแต่ตรง แม่อยากเล่นอีกอ่ะอยากเล่นอีกอ่ะยังไม่เหนื่อย
โอเค โอเคโอเคยังไม่เหนื่อยบายเล่นต่อ <laughs>